สวัสดีคร
สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บ
ATHCHANNEL นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับการ reaction นะครับรายการ Variety นะครับซึ่งห่างหายกันไปก็เกือบ2 เดือน
ใช่
<laughs>
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตารางแน่นมาก
เพราะว่าตอนนี้ตารางซีรีส์แน่นมากก็เลยบอกเราก็บอกแล้วแหละว่าเราจะกลับมาตอนช่วงธันวาคมหลังจากที่ตารางซีรีส์จบก็
ใช่แล้ว นี่ก็เกือบสิ้นเดือนแล้วนะ
นี่เกือบสิ้นเดือนแล้วก็กลับมาแล้วนะครับผมกับการ reaction Variety อีกครั้งหนึ่งก็
จะร้องเพลงพี่หมอนให้ฟัง มาช้ายังดีกว่าไม่มาใช่ไหม
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้ายังดีกว่าไม่มาใช่ครับผมก็ถือว่ามาแล้วก็กลับมาแล้วเกิดก็กลับมาเดี๋ยวเวียนกันไปเป็นคู่ๆก็ตามที่เราเคยเวียนกันนะครับผมกับเดี๋ยวจะมีคู่เตนิวคู่คริสสิงคู่ออฟกันนะครับผมวันนี้ก็เปิดด้วยคู่แรกก่อนละกันนั่นคือเตนิวนะครับผมก็คือกินกันกับเตนิวเพราะว่าเพิ่งจะมี
เออ อืม เตนิว
Special EP on ไปนะครับนครปฐมได้ข่าวว่าหวานมากทะเลหยาดเยิ้มติดเทรนด์อันดับหนึ่งไปเลย
ใช่ ใกล้บ้านฉันเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าไปร้านที่ฉันเคยไปหรือเปล่า
โควิดหรือเปล่าตอนนี้
ไม่รู้ยังสิ เออ
ก็น้องๆก็ได้ไปนครปฐมมาซึ่งที่จริงแล้วอ่ะต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆเตกับนิวเคยไปนครปฐมกันมาครั้งหนึ่งเหมือนกับที่แบบไปเที่ยวกันมานะแล้วก็มีดีเอิร์ธด้วยแล้วก็มีป่าป๊อตด้วย
อ๋อเดี๋ยว อืม
ก็แบบว่าจริงๆป่าป๊อตเป็นคนนครปฐมใช
บ้านเขาอยู่ตรงนั้น่ใกล้ๆอยู่องค์พระเลยอ่ะ
แล้วก็ ใช่ป่าป๊อตเขาก็เป็นคนเหมือนกับว่าเป็นไกด์ทัวร์วันนั้นแล้วก็พา3คนไปเที่ยวกินกันนะก็เป็นเคยไปเที่ยวกันแล้วครั้งหนึ่ง
อืม แต่พอหลังๆเห็นดีเอิร์ธกับปะป๊อตเขาก็สนิทกันนะ
ก่อนหน้านั้นเขาสนิทกันอยู่แล้วจริงเขาสนิทกันอยู่แล้วแบบปกติแต่
เออ ใส่ฟิตเนสด้วยกันหรือเปล่า
ใช่เป็นสายฟิตเนสด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จิ้นกันอยู่ช่วงนึงแต่ต่างคนก็ต้องแต่งแยกไปมีคู่ของตัวเอง
อืม ของตัวเอง
ก็ตอนนี้ต่างคนก็อย่างแบบปอยเขาไปอยู่กับข้าวตังดีเอิร์ธก็มีน้องมิกซิลก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันในนิทานพันดาว
อืม
ทีนี้กลับมาคู่ของนี้ก่อนคือเตนิวก็คือเตนิวเนี่ยก็
เตนิว
ตั้งแต่ช่วงหลังๆมาที่กินกันกับเตนิวจบไปเนี่ยเขาจะมีกินกันกับเตนิว Special ซึ่ง
อืม
เรายังไม่เคย react special เลย ก็คืออันเนี้ยจะเป็น special แรกที่เราจะได้ react กันซึ่งจริงๆมันจะมี special ก่อนหน้านี้ที่เหมือนกับว่าไปพวกกินร้านอาหารต่างๆเพื่อ อาหารที่กินกับพริกเผาได้น้ำพริกเผาได้
อ๋อ
แต่อันนี้ก็จะมาเป็น ที่นครปฐมคงลุยตลาดนัดกลางคืนตรงหน้าพระปฐมเจดีย์ที่เขาบอกว่าเขาชอบไปช็อป
แต่จริงๆนครปฐมเอาของอร่อยเยอะนะ
กินกัน ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จุกกันอยู่ตรงนี้นะ
แต่ต้องดูเพราะว่าปกติถ้าเป็นพี่ไปอยู่เนี้ยคาเฟ่ชิคๆก็มีนะ
หน้าพระปฐมเจดีย์ อ๋อสวยๆเยอะใช่ใช่ใช่
แถวแถวแบบ ศิลปากรอ่ะอืม
จริงๆเขาจะมีขนมไส้ขนมเปี๊ยะลาวาร้านอร่อยๆอยู่แถวพระปฐมเจดีย์ด้วยก็มีอีกร้านหนึ่ง
อืม อืม
จริงๆก็ลองไปตามกินกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเตนิวจะกินอะไร
มีข้าวหมูแดงหมูกรอบหอยทอดไอติมลอยฟ้าไอติมทอดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดู
นั่นแหละสไตล์นั่นแหละนครปฐม โอเคครับก็วันนี้ก็มาพร้อมกับความเป็น POLCA ให้เต็มตัวเราก็เลยตุ๊กตาเราต้องเอากลับมา เสื้อเราก็ต้องเป็นน้องนิวมันต้องครบ
นี่
<laughs> ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกันกับกินกันกับเตนิวก่อนอื่นขอขอบคุณทาง GMMTV นะครับ ที่ผลิตคอนเทนต์น่ารักน่ารักอย่างนี้มาให้แฟนคลับนะครับ POLCA แล้วก็แฟนคลับทุกคนได้รับชมกันนะครับ
ใช่แล้ว
โอเค งั้นเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ กับกินกันกับเตนิว Special นะครับผมที่พระปฐมเจดีย์ไป
สวัสดีครับ
กินแบบจุกๆ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่นครปฐมนั่นเองนะครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเราจะมากินแหลกครับผมกับรายการกินกันกับเตนิว
กับรายการ เตนิว Special กินกันกับเตนิว
Special
Special
เดี๋ยวมาดูว่าสปอนเซอร์อะไรจะเข้ารอบนี้
ออกไปดอนไหวก่อนใกล้บ้านฉันเลย
ไม่ได้ไปดอนหวายคือเขาทำเป็นทางผ่านเฉยๆไปตลาดโต้รุ่งเลย
ผ่านเฉยๆอืม
วันนี้มาดูกันว่าเราจะกินกันได้กี่ร้านเพราะเขาบอกเนี่ยตลาดโต้รุ่งที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำไมชื่อตลาดโต้รุ่งเปิดถึงโต้รุ่งเลยเหรอไม่เคยเห็นเลยคือเหมือน4
ครับ
ทุ่มก็
เหรอเคยอยู่ที่นี่เหรอปกติมากินตอนไหน
ตอนแบบแต่ก่อนคือเป็นเด็กบ้านนอกใช่ไหมเขาเข้ากรุง
แน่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 
เว้ย
มาเนี่ยเขาก็จะแบบ แวะผ่านไปนครปฐมอะไรเงี้ย
แล้วก็หาอะไรกินแถวนี้เหรอ
แล้วก็แบบกินข้าวแล้วก็ค่อยกลับขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
ตายละ story กูแย่ไปเลยกูไม่กล้าเล่า ของผมเนี่ยตอนเด็กๆตอนสวนกุหลาบมานครปฐมแทบจะทุกเดือน
ว้าย
เพราะว่ามาดัดฟันฟรีก่อนที่ดัดฟันเนี่ยเราก็จะมาหาอะไรกินแถวนี้ตลอดอะไรเงี้ยโอเคแล้วพอเราถอดไปก็ไม่ได้มาอีกเลย คิดไว้สี่เพราะกินข้าวมื้อเดียววันนี้
ผมแม่เลงไว้แล้วข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่อร่อยน้ำมะพร้าวที่นี่ดี
เฮ้ยกินน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวที่นี่ดี
งั้นขอกินน้ำมะพร้าวขึ้นไปแบบ
อันนี้คือหลังคอนเสิร์ตก็เลยแบบเสียงแบบ
เออใช่เสียงแห่เสียงแห่
อย่างนี้ไหมเดี๋ยวเล่น challenge กันมันจะมีไอติมลอยฟ้าที่ดังใช่ไหมไอติมลอยฟ้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนรับเองส่วนเธอเนี่ยผักบุ้งลอยฟ้าเป็นคนรับผักบุ้งลอยฟ้า
นี่ไงติมท่อลอยฟ้า
พูดอะไรวะ
โอเคไหม
ฉันมีเกียรติความเป็นดรัมเมเยอร์รับได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
โอเค ไม่นะแต่ว่าผักบุ้งลอยฟ้าไม่ใช่จานนะใช้ปากรับ ว่าไอติมเนี่ยฉันจะใช้ปากรับ โอเค
หรอมีจริงเหรอ
นี่ผักบุ้งลอยฟ้าเขาก็โยนมาเลย
ใครอยากกินพวกแบบอะไรแซ่บๆแบบยำปลาหมึกยะอะไรอย่างมีบ้างปะ
ปลาหมึกก็มีไข่ปลาหมึกที่นี่ดีเนี่ย
อู้อยากกินไข่ปลาหมึกอู้อยากกินไข่ปลาหมึก
อะไร
วันนี้เนี่ยจะบอกเลยนะว่ามาทำงานก็คือเหมือนมาเที่ยวนะครับกับแคมเปญ Workation Thailand ของททท.ทำงานเที่ยวได้
อ๋อ
อ๋อ
งานของททท
รวมใจช่วยชาติเพียงคุณซื้อแพ็กเกจ Workation Thailand สไตล์ที่คุณชอบนะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ Workation Thailand ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนา 2564 ครับผมพร้อมรับรางวัลรวมมูลค่ากว่า1ล้านล้านล้านบาท1 ล้านบาทเฉยๆไม่ใช่แบบไอ้ล้านล้านล้านเอ็กโค
เอ็กโคเฉยๆ โอเคสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่
ไม่มีอะไร
Workation Thailand ครับก็คือเหมือนได้เที่ยวในตัวเลยตามชื่อแคมเปญ
ชุดนี้น่ารักเนอะของนิวอะแบบเป็น
อืม
Workation Thailand ทำงานก็เที่ยว
อมยิ้มติดปก
ซิลสักกระจุบมันติดนะจุบประจุบ
ได้
โอ้ยจะเหลือถ้าเกี่ยวกับอะไรเหมือนไส้อั่วปะ
ไส้กิว ไม่เหมือน กินน้ำมะพร้าวก่อนเลยป่ะขอแบบเติมเต็มด้วยน้ำมะพร้าวก่อนน้ำมะพร้าวอยู่ไหนอะครับ
เตชอบมากเลยเหรอ
ยังไม่มีน้ำมะพร้าวเหรอ
ใช่
น้องบอกว่าพี่ครับตอนนี้ยังไม่มีน้ำมะพร้าวจริงเหรอแล้วมีตอนไหนอะ
เซียนเหรอ เราเป็นเซียนเหรอ
ขายตอนเช้า
ไม่มีจริงเหรอ
อดละตะวัน
แล้วไข่ปลาหมึกย่างมีปะ โอ้ โอเคครับหอยทอดอยู่ตรงไหน
นี่ไงหอยทอดที่พี่บอก
โอเค
สบายแล้ว
พี่ถามแป๊บเดียวพี่ก็ลืมแล้วเดี๋ยวพี่ตรงไปก่อนนะ
สบายได้ไหม
อุ้ยรอบนี้เขาแบบเอ็นดูเนาะเขาแบบดูมุ้งมิ้งกันสองคนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเป็นครั้งแรกที่ถ่ายแบบ outdoor แบบ outdoor ตอนกลางคืนด้วย
เขาจะเป็นคนเรื่องมากกับเผือกทอดมากเขาเคยไปสั่งเผือกทอดร้านหนึ่งแล้วไม่ถูกใจเขาเขาไม่กินเลยแล้วเขาก็บอกเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ทอดที่เขาชอบ
รู้ดีรู้เก่ง
ขอบคุณครับ ไอ้หมูสะเต๊ะหน่อยไหมล่ะหมูสะเต๊ะด้วยครับหมอเผือกทอดเป็นแบบนี้
อร่อยอ่ะ
ไม่มันเลย
อะไรอ่ะ
เนอะเลยชอบแบบนี้ชอบแบบไม่มีมัน
หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะ
สั่งเลยว่าไม่มีมัน
อ่ะ ไอ้ยายก็บอกว่ามันอยู่ในนี้หมดแล้วลูก ไม่มีมันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ฉันหิวเลยเนี่ย
น้ำจิ้มโอเคนะครับ ผมชอบน้ำจิ้ม
นิ่มดีครับแล้วก็ผมชอบแบบไม่มีมัน
นิวเขาเพิ่งบอกเขาอยากไม่ให้แฟนคลับส่งของหวานให้แล้วเขาจะอ้วน
หายากส่วนมากร้านส่วนมากเขาจะแบบมีมันคล้าย
กินแต่ของคาวเนี่ย
ของข้าว
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยร้านหอยทอดร้านดัง
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
แต่บางทีโต๊ะมันไม่พอรอคิวอ่ะ
แต่ต้องสั่งหอยทอดนะอย่าสั่งอส่วนอส่วนเขาไม่ค่อยเป็นอส่วนอ่ะ
และร้านนี้นะครับก็คือชื่อร้านว่า
มันจะกรอบๆหน่อยใช่ไหม
ช่อหอยทอดอส่วน
ชอหอยทอดอส่วน
น้องเขาได้เป็นไกด์เหรอ
โอเคซึ่งร้านนี้เนี่ย โอ้ยากมากว่าของเด็ดคืออะไรชอหอยทอดอส่วน
อ๋อเขาขายลอตเตอรี่
ไม่น่านะน่าจะขายชอนะ
หอยทอดสิวะ ก็เลยงั้นเราต้องสั่งตามชื่อร้านก่อนเลยหอยทอดกับอส่วน
เย็นตาโฟหม้อไฟ
เย็นตาโฟหม้อไฟ
แต่เราลืมพูดผิดไปนิดนึง
ทำไมครับ
คือร้านที่เราใกล้ๆเนี่ยเป็นเครือของร้านชอหอยทอดมันเป็นชอเย็นตาโฟก่อนกินฉันถามก่อนว่าน้ำซอสเย็นตาโฟทำมาจากอะไร
อ๋อเหรอ โอ้ไง เลือดหมูเลือดหมู
ไม่ใช่
กินจ๋าขนาดนี้เรา สามพยางค์สามพยางค์มีคำที่แสดงความน่ารังเกียจอยู่ด้วย
อี
อะไรอี
เต้าหู้ยี้
ซีอิ๊วอี
หน้าเหมือนอีออฟอะไร
จุมพล
ไม่ใช่หน้าเหมือนอะไรนิ่มๆ
ไอตี
แกล้งอ่ะรู้แหละ
เต้าหู้ยี้ว่าจะได้กินสักที
อืม
ไม่เคยเห็นที่เขาทำอย่างนี้กันก็คือแยกมาเหมือนบะหมี่เย็นอ่ะแยกมาเลยสิ่งที่ผมชอบมากคือการแยกเกี๊ยวเพราะว่าเกี๊ยวเวลาอยู่ในน้ำมันจะยม
จะยอมแต่ว่าก่อนกินเนี่ยต้องทำไมต้องจุ่มก่อนจุ่ม
ยม
แล้วก็กินเลยหนึ่ง
นิดนึง
โอเคให้มันมีรสตามซอสแต่จุ่มนานขนาดไหนก็ยมเหมือนเดิม
สองสาม
<laughs>
น้ำรสชาติดีเลย
เดี๋ยวมาตัดสินกันที่นี่ดีกว่าสิ่งนี้
กุ้งทำน่ากินมากแบบมันดูแบบมันดูพองพองฟูฟูแบบ
เกี๊ยวเปล่ากุ้ง
ไม่งั้นจะเรียกว่าทะเลไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีกุ้ง
วิธีการที่เขาทำให้พองพองฟูฟูน่ากินเนี่ยเพราะเขากรีดหลังเห็นปะเขาผ่าหลังแล้วมัน
อืม
ทำให้มันแบบแบะออกอ่ะ
เก่งจุดเลยแม่
กำลังกินกันอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเกี๊ยวปลาเหรอ
ผ่าข้างเนี่ยผ่าหลังมา
เกี๊ยว เกี๊ยวปลาปกติเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยกลัวกินเพราะผมกลัวคาวแต่ลองดูร้านนี้สิ เดี๋ยวเพื่อนเลย
เนี่ยเดี๋ยวเสื้อเลอะ
เกี๊ยวปลาอร่อยไม่เหม็น
อืม
ดูแลดีเวอร์
คาว
นี่ไงหอยทอดมาละ
อืม อันนี้มันทะเลทอดไหมไม่ใช่ไม่ทอด มีกุ้ง
ตอนนี้มาแล้วหอยทอดกับอส่วนมาแล้วนะครับซึ่งนี่ว่าอันนี้เนี่ยอันนี้เป็นหอยทอดแบบหอยทอดอันนี้เป็นหอยทอดทะเลคืออันนี้น่าจะแบบประยุกต์นะแบบ
ก็ทะเลใส่เพิ่ม
อันนี้แบบ
ทะเล
เข้าไป
แต่มันน่ากินขึ้นนะ
ทอด
ที่เราไปร้านนั้นน่ะเขาบอกว่าจะมีแบบไก่ทอดด้วยใช่ไหมหรือว่าไก่อส่วนอะไรอย่างนั้นนะไม่อะไรนี้ตักมาแล้ว
ไก่เอาแซวส่วน
เดี๋ยวซัดดู กรอบ กรอบทั้งกุ้งทั้งนี้เลย กุ้งก็เด้ง
แต่ร้านนี้กุ้งดูทำดีเนอะปรุงกุ้งได้สุกกำลังดีอ่ะ
ๆ อร่อยไม่จริงก็เหมือนไข่
โอ้ยหิวอ่ะ
เหมือนกัน
เจียวปูนะ
จะเรื่องนั้นแต่ว่าก็ดูไข่เจียวได้ครบเครื่องกว่ามีผักนู่นผักนี่มีแป้งมีหอยมีหลายๆอย่างแล้วกินกับน้ำซอสแบบนี้มันเข้ากันดีมาก
ไม่ชอบ react รายการนี้เพราะหิวเนี่ยแหละ
อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้
อืม ทอดมันกุ้ง
อืม
ถึงเวลาแล้วที่ทอดมันกุ้งคืนนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะสั่งแต่ว่าเห็นเขาแบบผลิตอยู่ตรงนี้ก็เลยเอ้ยอะไรอ่ะเอาอ๋อทอดมันกุ้งเลยว่า
จริงๆมันเป็น street food ที่แบบดูเหมือนร้านอาหารเลยเนาะ
เห็นมันทอดเนี่ยเราก็ ลองชิมดูหน่อย
อืม
จานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แต่ของ เพื่อความแบบ เพื่อความกินง่ายนี่
ต้องไปกันหลายๆคนไม่นั้นแบบ
กินไม่
แค่ขวาน
คุ้ม
กินได้ไม่หลายเมนูอ่ะ
ล้างออกหน่อยล้างออกหน่อย
เอาอย่าง
เอาทอดมันกุ้งไปจิ้มน้ำเย็นตาโฟอ่ะ
โอ้ย
mix fusion อาหารอีกแล้ว
แต่วันนี้นะครับเราอุตส่าห์มาถึงที่ทันที สั่งมาขนาดนี้อันนี้ออเดิร์ฟจ้ะ
ร้านแรก
67 ล้าน ไม่ใช่จำนวนล้านนะจำนวนเงินที่จะสเปนวันนี้ นะครับ เอ๊ะเอ๊ะ
ไอติมลอยฟ้าไหมไอติมลอยฟ้า
เอ๊ะร้านอะไรนะ เอ๊ะเอ๊ะร้านอะไร เขามีลูก
นี่ไงป๋ามาแล้วไปเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไอติมลอยฟ้า
ควงควงควงกระบี่
โอ้ย
ตัวจริงนี่ตัวจริง
โอ้
เอาเข้าปากครับเข้าปาก
จริงป่ะเข้าป่าได้ด้วยเหรอ
เข้าปากยากอ่ะลง
เข้าปาก
ฮะ
ถ้วยอ่ะลง
ไม่ได้
ได้ด้วยเหรอ
ได้
หรอก
ใช่
เอาดีๆ
เข้าปากไม่เข้าปากยาก
ไปอีกไปอีก พอ
รู้ไหมที่ขอถ่ายวิดีโอก่อน
เพราะตัวเราจะเอียงไปตามไอติมไง
มันจะพอดีได้ไงอ่ะ
ไป
ไหนลุงอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ลุงอยู่ไหนแล้ว เตเตเดิมอะ
โอเค
มา
รับทราบไป
เนี่ยไม่ต้องเงยหน้าจะลงพอดี เนี่ย
เลยไปหน่อยเลยหน่อย เลยหน่อย
โอ้ยมง
เมื่อกี้ถ้าไม่ขยับเข้ามาลงปากนะคือลุงแกแม่นแล้ว
ตาทำไมไม่ตรงเลย
ก็เขาบอกแล้วว่าอย่า
แต่
อ๋ออยาก
ขยับ
นิวอ่ะกลัว
ขยับ
ยืนทำไม
จะไม่ถึงไง
เผื่อเฟลมาทางนี้นิดนึง
เตรู้
เกือบแล้ว
ซื้อกินปกติดีกว่านะ ไปกินไม่ต้องกิน
ต้องบอกก่อนเลยว่า
โอ้ยเลยหน้าเลย
กินฝีมือตก
ก็รู้ว่าอยากขยับที่บอกอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ลุงจะไปขยับได้ไงลุงโยนมาข้างหน้าผมก็ต้องเดินไปข้างหน้า ผมไปตามเหมือนเรือเมียวะ
อาจจะเป็นกลางคืนลุงไม่เห็นแล้ว
ไม่แต่ว่าผมว่าปกติที่ผมเคยมาเนี่ยลุงแบบ
ไม่ได้อยู่อย่างนี้ใช่ปะ
จะ ไม่ต้องขยับตัวแล้วคืออยู่เงี้ย แล้วเขาก็โยนมาไม่ถือว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดปากอ้าไว้
อ๋อ
คือปกติเขาไว้อ้าปากทิ้งไว้เดี๋ยวไปลองใหม่
เอ้ยไม่พอแล้วเดียวก็
ลองใหม่ว่ะ
โซดากะทิครับแล้วก็ใส่แบบเครื่องใส่อะไรอย่างงี้เข้าไป
เป็นไอศกรีมกะทิที่เขาบอกว่าอันนี้เป็นตัว signature ของทางร้าน
ก็เออนะสีคือดูดีเนาะ
เฮ้ยไม่ค่อยเคยกินไอศกรีมรสชาติเนี้ยมันไม่เน้นหวานแต่มันเน้นมันไปเลยใช่ปะมันแต่มันมันเลยอ่ะมันแบบ
ไม่หวานมากใช่
มันอ่ะ โยกมันอ่ะ
มัน
ผมสั่งถั่วข้าวโพด
ผมสั่งลูกอะไรให้ทาย ลูกอะไร
อย่าเข้ามา
ลูกเพชร
ลูกชิด
ชีสแน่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 
ลูกเพชร แปลกนะปกติอะไอศกรีมที่ขายตามที่แบบเนี้ยส่วนใหญ่มักจะหวานใช่ปะเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนที่ติดกินรสชาติหวานแต่ว่าคุณลุงสามารถที่จะ เนอะ นึกว่าลุงเดินมา แต่คุณลุงเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามความแบบความ mass ความชอบของไทยแล้วเพื่อให้คนไทยสุขภาพดีขึ้นโดยการลดหวาน
นี่ไงปลาหมึกย่างเอาเลย
นี่ไงย่างโอ้โหอยากกินไข่อ่ะ ไข่ไม้เท่าไหร่อะครับเอาไข่ไม้หนึ่งครับอันนี้อะไรปากเหรอครับโอ้โหแสดงว่าตัวต้องอันนี้ตัวใหญ่มากป่ะงั้นเจ๊เอาไข่2ไม้ดีกว่า เอ๊ะแล้วหมายถึงว่าไข่เม็ดนึงเนี่ยอยู่ในกี่ตัวครับ
ไม่ค่อยเรื่องการมี2 เม็ด
ตัวนึงมี2เม็ด เฮ้ยพี่เขาบอกว่าไข่ปลาหมึกที่เห็นกันอย่างเงี้ยตัวหนึ่งมี2เม็ดแล้วมันอยู่ตรงไหนสมมติแบบสมมติเป็นตัวอย่างเงี้ยคืออยู่ในท้อง2เม็ด อ๋อคืออยู่วางอยู่2เม็ดอย่างเงี้ยเหรอครับโอ้เพิ่งรู้สิ่งที่ผมอยากมากินที่สุดของวันนี้และต้องจิ้มแต่น้ำจิ้มเผ็ดอย่างเดียวแล้วตอนกินเนี่ยต้องเอาพริกอย่างเงี้ยเข้าไปทั้งอัน
ไหนลองทำให้ดูดิ โอ้ยเอาจริงว่ะ
มันถึงจะแซ่บ
อืม เผ็ดแต่กินไม่ได้อะ
นิวไม่กินเลยอ่ะนิวไม่กินเผ็ด
นิวไม่กินอาหารทะเลและนิวไม่กินเผ็ด นิวเขาชอบพวกของคาว
งั้นเอาคุณน้องคนนี้คุณน้องคนนี้คุณน้องคนนี้เอาบัวลอยแต้จิ๋วครับเอาสมหวังเอาสมหวัง
คุณน้อง
บัวลอย
กับแปะกล้วยครับแม่นี่อะไรครับ
อันนี้อร่อย
อ้าว
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเนี่ยแป้งเนี่ยอร่อย
อ้าว อ้าวงั้นผมเติมอันนี้ด้วย
แป้งเนี่ยอร่อย
ก็พวกเต้าถึงบ้างคล้ายๆอย่างนั้นน่ะเต้าถึง
อืมอืมอืม
พูดชื่อเมนูตัวเองมาสิอันนี้อะไร
ขายมา50ปีแล้วนั้นน่ะ
บัวลอยแต้จิ๋วไง
แค่นี้ ในน้ำอะไรพูดด้วยคนจะได้รู้
ในน้ำลำไย
ใส่อะไรเพิ่มอีกสีเหลืองอ่ะ
ใส่ลำไยใส่ข้าวโพดใส่
ถั่วทองวะ
เนี่ยแปะกล้วย
แปะก๊วย
เรียกอะไรนะภาษาไทยเรียกอะไร
แปะกล้วย
ภาษาไทยเรียกว่าบัวลอยแต้จิ๋ว
ไม่ใช่อันนี้แปะกล้วยเรียกอะไร
แปะกล้วยไง
แปะกล้วยแปะกล้วย
ไม่ก็ถามในไทยเรียกแปะกล้วยแล้วนี่บอกแปะกล้วยแล้วแม่เขาบอกว่าจริงๆไม่เรียกแปะกล้วยไทยเรียกแปะกล้วย เอาผมไม่ใส่แปะกล้วยใส่สมหวังแล้วก็ใส่แป้งบัวลอยแต้จิ๋ว แปะกล้วย
ถือเม็ดใหญ่ไงถือเม็ดใหญ่
วันนี้วันอะไรอ่ะ วันพุธมันจำขึ้นมาได้ไงว่ามันลืมว่า
นี่เจอแล้ว
อ้าว
12 2 24 2 3 36 2 908 11 11 220
แม่เจ๋งจริงอะแปะกล้วยอะ
โอ้ยสองคนนี้นี่
ที่อร่อยของน้ำแข็งใสวันนี้ต้องไม่หวานมากถ้าเกิดหวานมากเนี่ยมันจะแบบเหมือนหน้าโรงเรียนถ้าเกิดอย่างนั้น
อ๋อใช่ใช่ใช่
จะไม่ original เท่านะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็
สรุปว่าเรากินไปกี่ร้านครับ
5ร้าน ซึ่งร้านแรกเนี่ยเราได้ไปที่ร้านหมูสเต๊กกับกินเผือกทอดที่คุณตามหามานาน
หมูสเต๊ะเผือกทอดเต้าหู้ทอด
ถามว่าเป็นเผือกทอดที่โอเคตรงใจไหม
ก็ยังอีกนิดนึง
ไอ้เลยแต่
คือที่ถ้าเกิดเผือกทอดมันต้องมาคู่กับข้าวโพดทอดถ้าเกิดมีข้าวโพดทอดมันด้วยจะตรงใจมากกว่านี้
อ๋อเสร็จปุ๊บเราก็มากิน
ชอหอยทอดอส่วน
จานหลักเป็นพวกแบบชอหอยทอดกับชอเย็นตาโฟซึ่งอันนี้ผมถูกใจมากก่อนปรุงก็อร่อยแล้วหลังปรุงยิ่งอร่อยแล้วคืออันนี้คือน้ำนะแต่ว่าส่วนพวกเนื้อที่เขาให้มาพวกหือกล้วยพวกหมึกกรอบทุกอย่างดีหมดเลยกุ้ง
นั้นต้องปรุงอีกไหม
แต่นิวปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเลมากแต่เขาบอกกุ้งชมว่ากุ้งที่อร่อย
กุ้งเด้งกุ้งเด้งกุ้งทำยากนะ
ใช่คือตัวใหญ่แล้วแบบผ่ามาแล้วมันแบบบานออกจะเด้งอร่อยเลย
ผ่านหลังนี่ชอบ
ใช่ผ่าหลังเว้าเลยเป็นงานราตรีเลย โอเคเสร็จปุ๊บก็เราได้สั่งเพิ่มมาด้วยสายทอดมันกุ้งปะเฮ้ยอร่อย
ทอดมันกุ้งเพราะเห็นเขาทำอยู่อันนี้ชอบทอดมันกุ้ง
อร่อยอร่อยไม่ใช่แต่ร้านเดียวกันมันในเครือเดียวกัน
คือ เกลือเดียวกันคือทอดมันกุ้งก็คือแบบทำออกมาเนื้อกุ้งอะไรคือข้างในหมายถึงว่า
ดี
ไอ้ทอดมันกุ้งมันต้องแบบทำตอนผสมมันต้องลงตัวพอดีแล้วค่อยเอามาทอดแค่นั้นเองนะ
คือรสชาติดีแล้วพอจิ้มน้ำจิ้มแบบเขาเรียกเกี่ยมบวยบวยเจียบวยเจียอะไรอย่างไรปะ
น้ำจิ้มบวย น้ำจิ้ม
อืม
น้ำ
บวย
น้ำจิ้มบวยยังไงก็อร่อย
จิ้มบ๊วยเจี่ยอืม
เสร็จปุ๊บเราก็เดินตอกแตกตอกแตกไปกินไอติมลอยฟ้า
ไอติมลอยฟ้า
จะได้กินไหมเข้าหัวหมด
ซึ่งก็ เฟลไป 3อันแต่ชอบตรงไหนบ้างชอบตรงที่แบบ
หันหลัง แก้หลังโยน
ลุงโยนไม่ถึงแล้วบอกนิวว่าอย่าขยับสิ
ลุงไม่ขยับเลยไงโยนไปข้างหน้ามันต้องเดินเข้ามา
ตอกแตกตอกแตกไปเจอร้านปลาหมึกย่างเฮ้ยอันนี้พูดตรงๆเลยว่าผมให้ number one ของวันนี้ ไม่เหมือนปลาหมึกย่างที่กรุงเทพเลยอะไข่หมึกย่างปกติแบบถ้าเป็นแค่เขาจะชุบน้ำสีเหลืองๆซึ่งอันก็อร่อยแหละแต่อันเนี้ยตอนแรกผมกลัวจะไม่อร่อยเพราะเขาไม่ชุบน้ำเหลืองมาเห็นป่ะมันจะสีขาวๆหน่อย
ที่เขาชอบทาใช่ไหม
ซีอิ๊ว คือซีอิ๊วละลายน้ำอ่ะ
ใช่ใช่แต่เนี้ยไม่ค่อยได้ทานแล้วแต่พอเอาไปย่างปุ๊บอะแล้วเขาย่างมีความเกรียมนิดๆอะหอมแล้วเหนียวแน่นแบบเหนียวแน่นหนึบแล้วน้ำจิ้มกำลังดีมากน้ำจิ้มไม่ติดหวานแล้วพริกเรากินเข้าไปกับพริกอะไรแล้วมันแบบ
สรุปเลยว่าไม่ติดหวานแต่ติดใจ
ฟิน
ติดใจมากโอเคแล้วเสร็จแล้วก็เดินตอกแตกตอกแตกไปไหนต่อนะ
ผมอันดับหนึ่งเลยตรงนี้เลย
เมื่อกี้ได้คุยกับป้านิดนึงถามว่าแกเปิดกี่ปี
ก็ของหวานนะของสไตล์นิวอ่ะ
เปิดมา 45 ปีน่าจะเป็นต้นแบบจริงๆ
45 ปีแล้ว
เปิดมา 45 ปีแล้ว
แหละเนอะนานมากจริงก็ถือวันนี้ฟินทุกร้าน
สรุปเลยว่าวันนี้เนี่ย
ได้ทั้งเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วย
ใช่ครับผมย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวกับพวกเรานะครับผมหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะครับในประเทศไทย
คือน่ารักทั้งคู่เลยอะ
ครับผม
นะครับ ก็กับแคมเปญนี้นะครับ Workation Thailand ทำงานเที่ยวได้รวมใจช่วยชาติเพียงคุณซื้อแพ็กเกจ Workation Thailand สไตล์ที่คุณชอบนะครับ
แล้วลงทะเบียนที่เว็บไซต์ Workation Thailand นะครับมีรางวัลมูลค่ากว่าล้านบาทรออยู่นะครับไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมก็ฝากรายการกินกันกับเตนิวนะครับแล้วก็ฝากรายการอื่นๆทั้งคอนเทนต์ทั้งซีรีส์รายการต่างๆแล้วก็เพลงนะครับใน YouTube Channel GMMTV ด้วยครับผมกดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะครับถ้ามีอะไรอัปเดตจะได้แจ้งเตือนครับ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับนี่ก็ดึกดื่นแล้ว
ไปครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นาฬิกาตาย สวัสดีครับ
ทำงานก็เที่ยวได้กับ Workation Thailand รับรางวัล 1 ล้านบาทวันนี้ถึง31
นาฬิกาตาย
มีนาคม
จริงๆผิด sequence ไปนิดนึงอ่ะ ไปเจอปลาหมึกก่อนไอติม เอ้ยไปเจอไอติมก่อนปลาหมึก
หลังจากที่เราโดนเจ๊แขกแหกปากหลอก
หลอกว่า
ว่าเปิด
หลอกว่าเปิด
โทรไปเขาบอกโอ้เปิดไหมคะเปิดค่ะเสียง
เราฟังไม่จบหรือเปล่าเปิดค่ะพรุ่งนี้ งี้หรือเปล่าเราลืมเผลอกดสายวางไปก่อนหรือเปล่า
ใช่
โดนร้านที่ชอบหลอก
ขนมครกเจ๊แขกไงเพราะว่า
ขนมครกเจ๊แขก
ต้นตำรับนางอ่ะแต่เดี๋ยวนี้นางเปิดแฟรนไชส์มีคนซื้อไปขายเปิดทั่วประเทศแล้ว
อืม ใช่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 
อืม
แต่นิวชอบกินไงนะอยากไปกินของหวานไงแล้วก็คือแบบว่าเปิดเปิดค่ะแล้วก็ไม่เปิด
อืม
โดนหลอก
แต่อาจจะเป็นสาขาอื่นที่เปิดไง
ไม่ใช่แต่แบบเปิดค่ะพรุ่งนี้ โอ้ยน่ารักคือสองคนเนี้ยนะเวลาอยู่ด้วยกันถ้าสมมติว่าอารมณ์ดีนะก็น่ารักน่ารักเลยสองคนเนี้ย
คือเขาก็เล่นกันแล้วเขาก็ด้วยความสนิทกันไงมันก็เลยดูเป็นธรรมชาติบางทีไม่ต้องมีสคริปต์ก็ให้เขาปรับปล่อยไหลกันเองนะแล้วคุยเก่ง
อืม โหสองคนนี้ พี่ดูแฟนเขาเปียมาเห็นไหม ไม่ต้อง
แต่ประเด็นนะถ้าเกิดมีอาหารตรงไหนใครถูกใจอ่ะคนนั้นก็จะเงียบไปเลยนะอีกคนนึงก็ต้องพูดไปอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะอีกคนจะกินนะ
ใช่ เป็นสองคนที่ไม่ต้องมีสคริปต์ก็คือไปได้เรื่อยๆคุยได้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ย คือมีเตคนเดียวก็ run ไปประมาณหนึ่งแล้วแล้วนิวก็มาเสริมนู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารัก แล้วนิวก็แบบนิวมุงมิงขึ้นเยอะเลยอ่ะคือแบบตัวผอมลงนิดนึงแล้วก็แบบแต่เขาบอกแคลอรี่เขาขึ้นนะคือเขาตัวผอมแต่แคลอรี่ขึ้นเพราะว่าแฟน
อืม แหมคนหนักของหวานอ่ะ
มันมีประกาศออกมาใน
อืม
Twitter นะว่าแบบของงดของหวานนะครับอย่าส่งมาให้นิวเพราะช่วงนี้ขนมให้นิวเยอะมากอะไรเงี้ย
อ่ะเพราะของหวานขึ้นชื่อว่าของหวานก็ต้องมีแหละน้ำตาลถูกป่ะแล้วจริงๆน้ำตาลมันไม่ดีต่อร่างกายนะจริงๆเรากินในปริมาณที่น้อยอ่ะน่าจะดีกว่า จริงๆถ้ามีอีกอันนึงนะครบเลยก็คือมีน้ำมะพร้าวให้เขาก็คือจบเลยนะ
แต่เธอเห็นที่เขาทวิตพูดไหมเขาทวิตน่ารักมากเลยนะก็บอกว่าคือส่งมานิวก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้นิวก็ต้องหยิบกินหยิบกินคือนิวรู้แหละว่านิวไม่กินนิวห้ามกินแต่นิวก็ต้องแบบ
อืม เนี่ยควรจะต้องตีมือทั้งแฟนคลับแล้วก็ทั้งนิวทั้งคู่เลยอ่ะ
ฝากเตตีมือ
เออ เออ
เตบอกปล่อยไปครับผม
ป้าแต่ถ้าเรารักเขาเราก็ต้องดูแลเขาเราอยากให้เขา healthy แห่ละ
ใช ใช่
เดี๋ยวถ้าเป็นเบาหวานไปทำไงอ่ะ
ไม่ รู้ตอนนี้ขอให้น้องนิวไปอะไรบ้างอาจจะเป็นพวกแบบของแบบธัญพืชของแบบ whole grain แต่จริงๆนิวชอบกินถั่วนะจริงๆถ้าแฟนคลับอยากซื้อพวกเป็นถั่วนิวชอบนะนิวชอบแบบกินถั่วแต่จริงๆถั่วอัลมอนด์หรือพวกเนี้ยมันก็มีไขมันเยอะคือกินเยอะๆมันก็ไม่ดีอยู่ดี
อืม วันหนึ่งมันต้องแค่แบบหยิบมืออ่ะไม่ใช่เป็นกำอ่ะเป็นแบบหยิบมือนิดนึงเลย
ใช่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 แต่นิวสามารถกินได้ทั้งห่อ
อืม
ก็เยอะอยู่อะไรเงี้ยก็แต่ก็อย่างไรก็อ่ะอย่างน้อยถ้าเขากินเยอะก็เป็นไขมันดีไงก็เป็นโอเมก้า3อะไรพวกนี้ไปก็ยังดีอะไรเงี้ยก็โอเคครับก็เป็นอีกตอนที่น่ารักเนี่ยตอนนี้ก็โควิดกลับมาอีกแล้วก็หวังให้เขาได้มีคอนเสิร์ตอยากจะไปดูคอนเสิร์ตสัก่ทีไม่อยากให้เลื่อนแล้วเดี๋ยวเขาเลื่อนมาจนถึงสุดท้ายแล้วอะถ้าจะติดโควิดอีกนี่ก็สงสารคู่นี้อยากให้เขาได้ขึ้นเวที
ใช ไอตอนที่เขาหลุดนะก็มีคิวงานอย่างอื่นเยอะแยะไงก็เลยไม่มีโอกาสได้มีคอนเสิร์ต
ใช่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  พอจะมีสักทีเนี่ยคืออยากให้เขาได้แบบมีคอนเสิร์ตจริงๆสักทีก็แบบไม่อยากให้มันกลายเป็นไลฟ์เลยอะถ้าเป็นโควิดคงกลายเป็นไลฟ์สดไปเลยสงสัย
ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องเป็นไลฟ์แล้วล่ะ
หวังให้มีหวังให้โควิดหายไปนะครับภาวนากันนะครับนี่พี่ก็ไปบนอยู่เหมือนกันว่าให้มีคอนเสิร์ต
สว่าเธอไปบนอ่ะเธอไปโทรขอบริษัทผลิตยาดีกว่ามาว่าผลิตออกมาเยอะๆวัคซีนอ่ะ
วัคซีนมันไม่ช่วยอะไรวัคซีนมันไม่ทันมันต้องแบบต้องบนแล้วฉันว่าบนให้มันกลับไปช่วงก่อนหน้าก็ยังดีไงที่จัดคอนเสิร์ตได้ เข้าใจปะ
โอ้
อ่ะภาวนากัน
ฉันว่าตอนนี้เอาอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วล่ะ
พี่ก็อยากมากพี่อยากไปมากพี่อยากดูมากอะไรเงี้ย
อืม
นี่เขาก็มีอีกอันนึงคือบราวน์โยเกิร์ตที่เขาขายนะโฆษณานี่ก็แบบว่า อร่อยนะไปกินกันได้ก็อุดหนุนไปหลายกระปุกเหมือนกัน
แต่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยไปนครปฐมจริงๆมันอยู่ใกล้มากถ้าจะคิดว่า plan เป็นแบบ cafe hopping อ่ะไปช่วงบ่ายๆก่อนแล้วเสร็จแล้วรอมืดตลาดโต้รุ่งเขาจะตั้งตอนช่วงเย็นๆหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่กินต่อแล้วค่อยกลับกรุงเทพก็ได้รับรองว่าไปนครปฐมไม่ผิดหวังของกินอร่อยเยอะๆแยะ
แต่ตอนเนี้ยอยู่บ้านก่อนนะจ๊ะตอนนี้อยู่บ้านก่อนนะคะอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงแล้วอย่าเอาตัวเองไปแพร่เชื้อให้ใครนะคะอยู่บ้านก่อนนะครับผมเผื่อไม่รู้ตัวเองติดเป็นโควิดหรือยังตอนนี้เราคุยกันอยู่ในโควิดหรือยังเนี่ยเป็นหรือยัง
อืม เออ ล็อกดาวน์ตัวเองก่อนก็ได้ใครไม่สั่งเราก็ล็อกดาวน์ตัวเองนั่นแหละ
ล็อกดาวน์ตัวเองก่อน ใช่อยู่บ้านก่อนแล้วหลังปีใหม่ค่อยว่ากันใหม่
อืม
มาตามวันไหนก็ยังไม่สายตามไปตอนนี้ก็ยังทันอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลองมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าใน Special หน้าหรือกินกันกับเตนิวตอนอื่นนะครับผมที่จะ React ในอนาคตนะครับผมแล้วก็ติดตามกันใหม่
เราควรจะต้องทำแบบตามรอยบ้างไหมบางทีอะ ตามรอยไปกิน
ตามเราไม่อ้วนไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เอาเราเขาไป5ร้านแล้วก็จะไปสัก2ร้านก็ได้ของข้าวหนึ่งของหวานหนึ่ง
ไม่ไหว ไม่คุ้ม
ไม่นั้นเธอเป็นพิธีกรเดี๋ยวฉันกินเองก็ได้ฉันยอมฉันอดตั้งแต่เช้าเลยแล้วเธอก็พูดไปนะแล้วฉันจะกินให้ดูเองเออแล้วฉันจะรีวิวเออ
จัดไปไข่ปลาหมึกร้านเดียวอิ่มเลย
ได้ฉันกินได้ทุกอย่างเลยที่เตกินฉันกินได้หมดเลย
โอเคโอ้แต่เขาชอบมะพร้าวมะพร้าวก็ไม่ได้กินเนาะ
ฉันก็ชอบมะพร้าวจริงๆของเผ็ดฉันก็กินได้นะฉันสู้ตาย
โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง ATHCHANNEL แล้วก็ติดตามได้2ช่องทางนะมี YouTube Instagram แล้วก็ Twitter นะครับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย